อยู่โอ้สุดยอดประเทศสิงคโปร์เจริญคนเขาสบาย
เจริญก็จริงนะแต่ว่าก็ช่างเถอะ แต่หนูจะบอกวิธีการเก็บจานในเวลาเรากินข้าวที่ canteen ที่โรงอาหารของสิงคโปร์นะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเวิ้งไหน
กูต้องบอกเขาว่ามันต้องที่นี่เนื่องจากมุสลิมเยอะ
ที่
มันจะต้องแยกการเก็บการจานที่เราสั่งจากร้านฮาลาลมากับไม่ฮาลาลฮาลาลกับ
ใช่
non ฮาลาลก็คือมุสลิมกินได้กับมุสลิมกินไม่ได้
มันจะมีร้านอาหารที่เป็นมุสลิมหลักๆแล้วก็ร้านอาหารทั่วไป ที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เวลาเก็บจาน
เราต้องแยกจานแยกช้อนของพวก
เวลาเก็บจานมันก็จะเป็นสีใช่ไหมถ้ามุสลิมก็จะประมาณ
เขียว
สีเขียวหรือบางทีก็เป็นสีขาวแหละแต่ว่าเวลาเก็บอ่ะ หนูจะให้ดูว่าเก็บยังไงอ่ะ มันมี non เดี๋ยวนะ non ฮาลาลกับ ฮาลาลกับ non ฮาลาล เนี่ย คือเราต้องวางให้มันถูกที่นะ วางให้มันถูกที่นะ แล้วก็รับประทานเสร็จคุณก็ต้องลุกขึ้นไปเก็บเองแล้วก็ เช็ดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะให้แบบคนอื่นนั่งต่อได้ ให้แบบเอาง่ายๆอ่ะดูดีมีสกุลทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ แต่ว่า
เช็ดอาจจะไม่ต้องเช็ดแต่ก็ตามมารยาทก็สมควรที่จะแบบอย่าไปทำเปิดมาก
เออแต่บางโต๊ะเขาลุกขึ้นมาเขาก็ไม่เก็บอะไรเลยนะแต่ว่าไม่ควรทำแบบนั้นเพราะว่า อย่างกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เป็นกฎหมายนะไม่เก็บโต๊ะโดนปรับนะ
เหรอแต่ว่าอย่างทิชชู่บางโต๊ะหนูก็เห็นเขาวางบนโต๊ะ
ใช่ ไม่ ต้องเก็บ
อืม เอาง่ายๆแหละ
จานอ่ะ
เอาง่ายๆแหละถ้าคุณซีแตกเข้าไปแล้วคุณก็ต้องเก็บจานของคุณน่ะไปคืนไว้นะ
จาน
แล้วก็แยกประเภทด้วยว่า ตรงเก็บอ่ะมันฮาลาลหรือว่าไม่ฮาลาลเก็บจานอันไหนอะ เป็นฮาลาลได้ก็เก็บตรงนั้นอันไม่ฮาลาลคุณก็เก็บไว้ตรงที่อย่าเอาไปปนกันเพราะว่านี่คือหลักกฎของการอยู่ที่แบบเขาค่อนข้างจะเคร่งครัดในการรับประทานอาหารแยกจานแยกประเภทอะไรพวกเนี้ยเพราะคนที่นี่ก็เป็นคนที่นี่แหละ เพราะว่าที่นี่คือสิงคโปร์ ถามว่าสิงคโปร์อยู่ง่ายไหมอยู่ง่ายอยู่ยากไหมก็อยู่ยาก แต่อยู่ง่ายไหมก็อยู่ง่ายนะแล้วก็อยู่ยากด้วยแล้วแต่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่
อยู่ง่ายแต่คุณต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์ไง
เออเนี่ยคือชีวิตจริงของเขาว่าแบบ มันต้องอยู่แบบเนี้ยอันนี้หนูถ่ายชามนี้มานานแล้วนะ ก็หนูก็จะเก็บให้นะ แต่ว่าหนูก็จะถ่ายคลิปไปได้ยังไงถ้าหนูจะเก็บ
เอาไอ้นี่ไปลงถังขยะก่อนไปถังขยะสีดำ
แต่หนูก็จะวาง
เอาไปแต่ถ้วยถาดมันต้องเอาไปถาดมาที่หลังจะได้ไม่หก
แม่หนูวางแล้วหนูจะไปเก็บแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย